สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับ channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านต่างๆนะครับหาผู้รับเหมาสร้างบ้านแล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านเลยนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับจังหวัดนครราชสีมาอีกแล้วนะครับก็อยู่ใกล้ๆบุรีรัมย์เลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มาอยู่หน้าบ้านของคุณพี่อนุชานะครับต้องขอขอบคุณคุณพี่อนุชาเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียนะครับคุณพี่อนุชาก็ยังมีช่อง channel ด้วยนะครับยังไงก็ฝากช่อง channel ของพี่อนุชาด้วยนะครับชื่อช่องเถ่าเจ้า channel นะครับท่านผู้ชมก็คลิกเข้าไปติดตามคุณพี่อนุชาได้นะครับว่าทำเกี่ยวกับอะไรนะครับท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของบ้านหลังนี้กันต่อนะครับบ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าที่ แปดแสน บาทนะครับก็รวมทั้งค่าแรงค่าวัสดุหมดแล้วนะครับพร้อมเข้าอยู่นะครับส่วนเบอร์ผู้รับเหมาจะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่าตรงคอมเมนต์นะครับคลิกดูได้เลยนะครับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคาสอง step นะครับมีหลังคาตัวบ้านหนึ่ง step แล้วก็หลังคาระเบียงเฉียงหน้าบ้านอีกหนึ่ง step นะครับหลังคาเป็นหลังคาเมทัลชีตสีน้ำตาลนะครับบ้านนะครับมีความกว้างอยู่ที่หกนะครับลึก แปดจุดแปด เมตรนะครับถ้ารวมในส่วนของระเบียงด้วยก็ยื่นออกมาอีกสองเมตรนะครับคูณสามเมตรนะครับในส่วนของระเบียงจะมีขนาดอยู่ที่สองคูณสามเมตรนะครับ นี่คือระเบียงนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของความลึกนะครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ล็อกว่ามีความกว้างเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็เราดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ห้องโถงเลยนะครับยาวเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระเบียงนะครับหน้าบ้านนะครับ ระเบียงตรงนี้ก็ยื่นออกมานะครับสองเมตรนะครับแล้วก็ล็อกถัดไปนะครับสามเมตรสามเมตรแล้วก็สองเมตรแปดสิบนะครับด้านหลังสุดเป็นส่วนของห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของช่องแสงในแต่ละห้องของตัวบ้านนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่มีช่องแสงอะไรบ้างนะครับช่องแสงด้านนี้เป็นช่องแสงของห้องโถงนะครับก็มีประตูนะครับแล้วก็หน้าต่างอยู่สองช่องนะครับหน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวนะครับเลื่อนได้สองบานตรงกลางเช่นเคยนะครับ มีขนาดอยู่ที่สองเมตรสี่สิบสูงเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของหน้าต่างช่องแสงของห้องโถงเช่นเดียวกันนะครับ เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวเช่นเดียวกันเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับ ตามขอบของวงกบหน้าต่างประตูก็ตกแต่งนะครับด้วยบัวปูนขนาดสิบเซนนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านโทนสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านนี้ก็จะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตัวบ้านจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ แปดสิบ ระเบียงกับตัวบ้านก็จะห่างกันอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ ค่อนข้างยกสูงพอสมควรนะครับ ก็เหมาะมากครับกับช่วงนี้นะครับ ป้องกันในส่วนของน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ล็อกละ สาม เมตร สาม เมตรนะครับ texture ของหน้าบ้านนะครับ เราดูส่วนของเสากันก่อนนะครับ เสาระเบียงนะครับ ก็ตกแต่งด้วยหินทรายนะครับ เป็นหินทรายสีเขียว เขียวขี้ม้านะครับ ขนาดเสาก็มีขนาดอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัดด้วยบัวปูนนะครับ ขนาด สิบ เซนเลยนะครับ อันนี้คือบัวปูนนะครับ ที่เห็นตัวตัวนี้ก็คือหินทรายนะครับ กรุไปจนถึงตรงนู้นนะครับ ด้านบนก็เก็บด้วยบัวปูนขนาด สิบ เซนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโคมไฟกิ่งสองบนล่างนะครับ มีอยู่สองจุดนะครับ มีเสาอยู่สองต้นนะครับ ที่ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่ นะครับ อันนี้คือเสาตกแต่งของระเบียงนะครับ หน้าบ้านนะครับ ประตูตรงนี้ก็พูดไปแล้วนะครับ เป็นประตู ทางเข้านะครับ ไปยังในส่วนของห้องโถงครับ ห้องที่จะแจกจ่ายไปแต่ละฟังก์ชันภายในของตัวบ้านอีกทีนึงนะครับ ประตูตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบหกนะครับ สูงสองเมตรห้าเซนติเมตรนะครับ อลูมิเนียมอกขาวกระจกตัดเขียวเลื่อนสองบานตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้เป็นช่องแสงนะครับ เป็นบานฟิกนะครับ ถัดมาก็เป็นช่องแสงนะครับ เป็นหน้าต่างของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องนี้มีขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับ ผนังของ ตัวบ้านนะครับ ก็ตกแต่งนะครับ ด้วย หินทรายเช่นเดียวกันครับ หินทรายสีเขียวขี้ม้านะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นบัวปูนสีขาวนะครับ หน้าต่างก็สเปคเดียวกันเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวา เรามาดู texture นะครับ ว่ากรุด้วยอะไรนะครับ อันนี้คือไม้ฝานะครับ ไม้ฝาเทียมนะครับ ทาสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเข้ม แล้วก็บัวปูนนะครับ บัวปูนก็ตกแต่งทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ รอบตัวบ้านเลยนะครับ ด้านบนก็มีบัวปูนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นบัวปูนผนังนะครับ นั่นนะครับ บัวปูนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ texture ของผนัง หน้าบ้านนะครับ เป็นหินทรายนะครับ สีเขียวขี้ม้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้าน ของห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ บ้านนี้ก็มี อยู่สองห้องนอนครับหนึ่งห้องโถงใหญ่หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็เฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ลืมบอกฟังก์ชันของตัวบ้านนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็เป็นด้านของในส่วนของห้องนอนเลยนะครับ แล้วก็หลังสุดก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ เราไปดูในส่วนของด้านในกันนะครับ ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ระเบียงนี้เป็นระเบียงเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องขนาดนิ้วครึ่ง คูณสามนิ้วนะครับนี่ครับ ทาสีดำนะครับสีน้ำมันเงานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะครับ ก็ detail รายละเอียดของระเบียงก็ประมาณนี้นะครับ ราวบันไดนะครับก็ detail เดียวกันนะครับเป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณสามนะครับ แล้วก็นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้วนะครับ บันไดมีอยู่สามขั้นนะครับ มุมของบันไดก็เก็บด้วยจมูก พี วี ซี นะครับ นี่เป็นจมูกบันไดนะครับ พี วี ซี นะครับหน้าบันไดก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบสีเทานะครับ ประมาณนี้นะครับมีอยู่สามขั้น ขึ้นมาก็เป็นในส่วนของระเบียงนะครับแล้วนะครับก็มีขนาดสองคูณสามเมตรนะครับ ด้านบนก็ฝ้าฉาบเรียบนะครับเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับมีโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี นะครับสี่นิ้วสองโคมนะครับ ส่วนฝ้าชายคาก็เป็นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับสลับกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับแล้วก็ตามขอบของฝ้าก็เก็บด้วยไม้มอบนะครับไม้มอบนะครับตรงนี้นะครับไม้มอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ประตูก็เลื่อนสลับซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ รางบนนะครับท่านผู้ชม รางบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเข้ามาในส่วนของฟังก์ชันที่สองแล้วนะครับก็คือฟังก์ชันห้องโถงนะครับ ค่อนข้างลึกมากนะครับแล้วก็ยาวด้วยนะครับ อันนี้ แปดจุดแปดคูณสามเมตรนะครับ พื้นก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบลายหินอ่อนนะครับ ก็เป็นลายเดียวกันทั้งบ้านเลยยกเว้นในส่วนของพื้นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็ช่องแสงที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างปลอดโปร่งโล่งนะครับเพราะว่าเป็นบ้านที่ทาสีโทนสว่างนะครับในส่วนของผนังภายในนะครับ แล้วบวกกับในส่วนของช่องแสงประตูหน้าต่างที่มีขนาดใหญ่นะครับ บ้านนี้ก็จะหันหน้าไปทางตะวันตกนะครับ ก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็มีฝ้าหลุมนะครับ ลึกประมาณยี่สิบเซนติเมตรเลยนะครับ ยิปซัมฉาบเรียบนะครับมีโคมไฟช่อนะครับโคมไฟแขวนนะครับอยู่กลางหลุมหนึ่งโคมนะครับ แล้วก็โคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี นะครับ อยู่ตามมุมของฝ้าสี่มุมทั้งสี่มุมเลยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดด้านบนของห้องโถงนะครับ ก็มีในส่วนของฝ้าหลุมนะครับ อันนี้คือโคมไฟช่อโคมไฟแขวนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ยังไม่ยังไม่มีไฟนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ รีวิวไฟให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ก็เจ้าของบ้านก็จะนำเคาน์เตอร์สำเร็จรูปมาติดตั้งทีหลังนะครับ ปลั๊กก็มีอยู่ทุกจุดเลยนะครับตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กกราวปลั๊กสามตานะครับที่เราชอบเรียกกันนะครับ ก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ทางโน้นนะครับ มีทุกจุดเลยครับ ตรงนี้พิเศษหน่อยนะครับ มีปลั๊กให้อยู่สองคู่นะครับแล้วก็มีช่องเสียบทีวีให้หนึ่งจุดนะครับ ผนังตัวบ้านก็ ทาสีขาวควันบุหรี่นะครับ แล้วมาดูในส่วนของห้องน้ำรวมกันก่อนนะครับ เป็นฟังก์ชันที่สามนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ห้องน้ำนี้มีขนาดอยู่ที่สองเมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะครับท่านผู้ชม ก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับด้วยฉากกั้นนะครับเป็นฉากปูนนะครับ ประมาณนี้นะครับเราดูในส่วนของการลดระดับนะครับก็จะลดระดับต่ำลงมาจากตัวบ้านนะครับประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับส่วนประตูก็เป็นประตู ยู พี วี ซี นะครับ ลายไม้นะครับแล้วก็เจาะช่องระบายอากาศให้ด้วยนะครับเป็นช่องลมนะครับ ก็เป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับประตู ยู พี วี ซี นะครับทั้งบานประตูแล้วก็วงกบนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของประตูนะครับลูกบิดทั่วไปนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อนะครับ ห้องน้ำก็จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างที่พูดไว้นะครับโซนแห้งก็จะอยู่ ด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ ถัดมาก็เป็นโซนเปียกนะครับ ก็จะกั้นด้วยฉากปูนนะครับ อันนี้คือฉากปูนนะครับ ก็มีการเก็บขอบด้วยคิ้วสแตนเลสสีขาวนะครับ เก็บตามมุมของฉากกั้นนะครับแล้วดูส่วนของโซนแห้งครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มี อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับ ชนิดฝังบนเคาน์เตอร์นะครับ ก็มีในส่วนของ top ของเคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องดินเผานะครับสีดำแล้วก็มีบานซิงค์ให้ด้วยนะครับเป็นบานซิงค์ พี วี ซี นะครับ ก็มี top ให้ด้วยนะครับอยู่ตรงในส่วนของชักโครกนะครับ ชักโครกก็เป็นชักโครก two piece นะครับถังน้ำโถนั่งนะครับ ในส่วนของกระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ สีเทานะครับ ผนังก็ปูด้วยกระเบื้องเช่นเดียวกันกับในส่วนของพื้นเลยนะครับ บุตั้งแต่พื้นไปจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ก็ตัดด้วยโมเสกนะครับเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นนะครับคาด ไปตามในส่วนของผนังแล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ ไล่มาเรื่อยนะครับ มาถึงในส่วนของฉากครับฉากปูนนะครับ ก็รอบห้องเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ในส่วนโซนเปียกก็จะลดระดับต่ำลงมาจากโซนแห้งอีกนะครับประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ก็ในส่วนของมุมเขาเก็บด้วย คิ้วสเตนเลสอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ นาดูเป็นโซนแห้งนะครับ อันนี้เป็นโซนเปียกนะครับ detail ของพื้น กับ detail ของผนังเช่นเดียวกันนะครับ กระเบื้องผิวหยาบนะครับขนาดสามสิบคูณสามสิบ บุไปถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ แล้วก็มีช่อง service ให้นะครับอยู่ในห้องน้ำรวมนะครับ โคมไฟซาลาเปานะครับอยู่หนึ่งโคมนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้นนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเป็นกระจกพ่นฝ้านะครับอลูมิเนียมอบขาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของ โซนอาบน้ำนะครับก็มี hand shower ให้นะครับ แล้วก็มีกระจกด้วยนะครับกระจกเงานะครับอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองกันนะครับ เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยนะครับเป็นประตู ลายโมเดิร์นนะครับไม้อัดนะครับ ขนาดแปดสิบสูงสองเมตรนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับ ในส่วนของวงกบก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับทาสีน้ำตาลน้ำมันเงานะครับ เข้าไปดูครับท่านผู้ชม ก็มีช่องแสงอยู่สองด้านเลยนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนครับขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบนะครับ ด้านทิศเหนือกับด้านทิศตะวันตกนะครับก็ค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเช่นเดียวกันนะครับบวกกับผนังโทนสีสว่างนะครับ เป็นโทนสีขาวควันบุหรี่นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กหัวเตียงนะครับ น่าจะเป็นปลั๊กหัวเตียงนะครับท่านผู้ชม มีอยู่สองจุดเลยนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของขอบพื้นนะครับก็เก็บด้วยบัวพื้นนะครับ เป็นไม้สังเคราะห์นะครับ เป็นไม้เทียมนะครับ นี่คือบัวพื้นไม้เทียมนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ เก็บงานได้ละเอียดมากเลยครับ ก็เป็นสีเทานะครับในส่วนของบัวพื้นนะครับ ในส่วนของประตูทางเข้านะครับก็จะมีในส่วนของสวิตช์นะครับ เปิดปิดในส่วนของโคมไฟซาลาเปานะครับแล้วก็มีปลั๊กสามตาแล้วก็มีช่องเสียบทีวีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปลายเตียงนะครับไว้วางในส่วนของทีวีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหัวเตียงอย่างที่พูดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ด้านบนครับท่านผู้ชม ฝ้าฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราดูส่วนของห้องนอนต่อไปนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับห้องนี้มีสองห้องนอนนะครับเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะครับ รายละเอียดของประตูก็รายละเอียดเดียวกันเลยนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับอาจจะทึบหน่อยแต่ในส่วนของผนังก็เป็นผนังโทนสีสว่างครับก็เพิ่มความสว่างให้กับห้องได้ เช่นเดียวกันนะครับ ผนังสีขาวควันบุหรี่นะครับ detail เดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าห้องนี้ไม่มี หน้าต่างสองช่องนะครับมีแค่หน้าต่างแค่ด้านเดียวนะครับ อันนี้ปลายเตียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ